เดี๋ยวไปอ่านชื่อตอนนะขี้เกียจพูด นี่คือเพื่อนทั้งสามคน คนแรกกรัมปี้ ฮะ อะไรนะ สวัสดี คนที่สองซันนี่ ว่าไง คนที่สามเบอร์รี่ ทั้งสามคนเป็นเพื่อนกัน ซึ่งซันนี่เป็นเพื่อนสนิทกับทั้งกรัมปี้ และเบอร์รี่ สวัสดีนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนการได้คาถา ลืมบอกไป คลิปนี้จะเป็นคลิป เก่าๆคลิปที่เก่ามากๆโอเค มาสอนเวทมนต์นะนักเรียน แต่นี่มันคาบคณิตไม่ใช่เหรอครับ ว่ะ นี่มันคาบคณิตงั้นครูไปก่อนนะ สวัสดีนักเรียน วันนี้จะมาเรียนเรื่อง คาบต่อไป ภาษาไทย สวัสดีนักเรียน สวัสดีครับคุณครู นักเรียนทั้งหมดธรรมดาขยบสวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู เอามือลงได้ วันนี้คุณจะมาสอน คาบต่อไป คาบต่อไป ปิง สวัสดี เป็นไงบ้างกรัมปี้ ไม่จะบอกอะไรให้นะ ไม่จะบอกอะไรให้นะซันนี่ อะไรเหรอ ฉันให้ไทยทำคืนได้แบบหนักๆเลย พูด ไม่ <laughs> พูดแล้วไม่คืนคำนะใช่ เต็มที่จริงด้วย บอกแล้ว โอเคฉันว่า ไป <laughs> เฮ้ยตอน อ่ะ เฮ้ยหวัดดี หวัดดี ฉันว่านะ อะไร เรียนหนังสือหน่อย โอเค และฉันไม่มีบทพูดบ้างเหรอ เออมี โอเค สวัสดี ฮะใครอ่ะ มาพอดีเลยขอยืม อะไร ยืมหนังสือหน่อย โอเค แต่มันจะมีหน้าหนึ่ง ที่ฉัน ยังไม่เสร็จนายลองใส่ขอลองเลยนะ ได้เลย โอเค พัง อะไรให้ โอเคโอ้ยกำลังมา สบายจังเลยนะ นายทำงานเสร็จเร็วแต่พวกฉันเนี่ย ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยโว้ย เออนะเดี๋ยวก็เสร็จ เกมไม่สนุกดี ว้าอ่ะโอ้ยแย่ละกระสุนหมด ต้องเริ่มใหม่เลย เป็นยังไงวะนี่มันเป็นยังไงอ่ะมันก็เป็นแบบนี้นะสิ อ่ะกลับบ้านแล้วนะ โอเคกลับบ้านแล้วเหรอ bye bye เพื่อน bye ฟิว โอเค งานฉันไปก่อนนะเอากลับไปคนแล้วเหรอ เอาฮึบ เอาเหลือฉันคนเดียวเลย โปรดติดตามตอนต่อไป